ภาษาอังกฤษยิ่งเก่ง ยิ่งมีโอกาส ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยคือสื่อกลางของการสื่อสาร พูดง่าย ๆ ก็คือสำหรับการทำงาน ภาษาอังกฤษจะช่วยเพิ่มโอกาสในการหางาน หรือเปลี่ยนงานใหม่ มีส่วนสำคัญที่จะช่วยในการอัพเงินเดือน เลื่อนตำแหน่ง และมีโอกาสต่อยอดสู่การขอทุนเรียนต่อ จากบริษัทและหน่วยงานต่างๆ ได้ง่ายขึ้นสำหรับการเรียน ภาษาอังกฤษจะทำให้เราเปิดโลกได้กว้างขึ้น สามารถเสาะหาข้อมูลที่เราอยากรู้ได้มากกว่าคนอื่นๆ อย่าคิดว่าโอกาสจะอยู่ไกลตัวเราเสมอไปนะคะ สิ่งที่ใกล้ตัวเราอย่างภาษาอังกฤษนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้เรามีโอกาสที่มากกว่าคนอื่นๆ ใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นฝึกด้วย Basicgrammar เลยค่ะ เพราะ Grammar เป็นส่วนสำคัญในการฝึกทักษะภาษาอังกฤษ มันจะช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างของภาษา ช่วยต่อยอดการเรียน การสอบ การใช้ชีวิต และการทำงานได้อย่างสบายเลย ใครที่สนใจอยากฝึก Basicgrammar ให้แน่นขึ้น ครูเจี๊ยบแนะนำคอร์ส Basicgrammar by KruJeab Interhub คอร์สที่จะช่วยคุณปูพื้นฐานภาษาอังกฤษ สรุป Grammar ทั้ง 12 tense พร้อมเทคนิคการใช้ verb แบบต่างๆ แถมได้เรียนรู้โครงสร้างประโยค และพื้นฐานคำศัพท์ เพื่อให้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้อง ที่สำคัญออกแบบการสอนมาเพื่อทุกคน ใครๆ ก็เรียนได้ สนใจคอร์สทักแชทเลยค่ะ คอร์ส Basicgrammar ของครูเจี๊ยบ คอร์สที่ทุกคนควรเรียน
Open Durian เย้